บ่าวน้อยบ่าวน้อย
โอ้ ขนาดนี้เลยบ่าวแจ๊บ
อันนี้มัน เอ ไอ หรือความจริงบ่าวน้อยนี่
ป๊า ที่โทษพี่น้องเอ้ย ทางด่วนเมืองไทย
อันนี้ของจริงหรือ เอ ไอ บ่าวน้อย้
โอ ย
ว้าว
เมืองจีน
เมืองจีนบ่นี่
เมืองจีนมนุษย์ธรรมวะ
จะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
โอ้
สุวรรณภูมินี่ โกหกไม่ได้แล้ว
โรแมนมาเมืองจีนนี่
เหมือนสุวรรณภูมินี่ภาษาไทยเลย
ป้า ทางด่วนพี่น้องเอ้ยโอ้โห
พี่น้องเอ้ย อันนี้มอเตอร์เวย์นะครับซุปเปอร์ไฮเวย์แห่งประเทศไทย
โอ้ สมงามแท้ดิ
โอ
โอ้
้
มนุษย์ธรรมสิบ่ตกใจวะนี่
ย่านตกใจเด้บ่หน่อย
อ๋อโถโถโถมุมนี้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 
เป็นตะอุกแทนเพิ่นอยู่เนาะ อ๋อตัวเบิ่งดูก่อนป้า
โอ้ย
โอ้
ทางขึ้น
เมืองไทยคืองามแบบนี้ขนาดนี้บ่หน่อยเมืองไทยคืองามแท้เนี่ย
ทางขึ้นทางด่วน
ป้า
นี่ทางลง ทางนี้ทางลงบ่แจ๊บบ่แจ๊บ
ตรงนี้ทางลงเห็นบ่ลงมาแล้วฮะ
อ๋อโถ
นี่ทางลงครับ
โพดโพยเลยอันนี้จังว่าเมือง
อ๋อ
ศรีวิไลเมืองที่เขาเจริญ
สุดยอดเลยบ่หน่อยเอ้ย
โอ้โหนั่นนั่นนั่นทาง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 
อ๋อ
ทางไปหน้า
ทางไปหน้าอีก
เอากระทงหน้าเด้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 
อ๋อ ทางไปหน้าทางของหมู่บ้านเพิ่นบ่น้อย
โอ้ยพี่น้องเออ
กรุงเทพก็มีหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อทางไปหน้า
โอ้ นั่นนั่นนั่นปัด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 บ่น้อย
โอ้ มามามานับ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 
นับเลขยังไง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ
ปัดสิบปุ่นอ่ะ
ขาไปห้าเลน
โอ้
ขากลับห้าเลน
เป็นสิบ
สิบเลน
มาบ่น้อยมาเบิ่งให้บ่น้อยเบิ่งให้มา
ใส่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 
นี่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 ขาล่องขาล่องเบิ่งขาขึ้น ขาล่องมานี่
ขาขึ้นบ่ โอ้โห
นี่ อ๋อ
อ๋อมันคือไม่แท้ทางวนกำลังสั่งไม่มีบ่เจ็บ
โต เพิ่นก็สร้างไว้บ่แม่นบ่น้อยเพิ่นสร้างมาโดนแล้ว
อ้าวมันคือไม่แท้สันมันเสียงยังเหลืองเหลืองแอมแฮมอยู่
โอ้เพิ่นบ่ให้เก่าเลยเนาะประเทศไทยนี่ถนนเพิ่น
เอาที่
บ่ให้เก่าเด้บ่น้อยถนน
ไปยังคือว่าบ่ให้เก่าสั่งนั่นมันก็ต้องเก่าได้บ่เจ็บ
แมนถ้าเป็นทั่วไปนี่เขาสร้างโดนเลยต้องเก่าแต่ของเพิ่นนี่สร้างโดนแล้วแต่ว่าปรับปรุงตลอดนี่นี่นี่บ่บ่น้อยเห็นยังบ่แสงว่าพี่ว่าพี่มันคือหยัง
อ้าว ใส่ใส่ใส่
นี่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 
รถรถรถกู้ภัยรถกู้ภัย
โอ
แม่นบ่
้
รถพยาบาล
แม่นแม่นแม่น รถพยาบาลโอ้แบบนี้ก็แสดงว่ารถแล่นได้เต็มอัตราแบบนี้แสดงว่าเพิ่นสามารถซอยผู้ที่ประสบภัยได้เร็วนะแบบนี้เนาะ
ห่วย
อ๋อความสะดวกสบายของหนทางนี่ตอบโจทย์หลายอย่างเลยบ่น้อย
โอ้โห บ่ให้เว้าเลยนี่
โอ้โห คุณเนาะ อ๋อตัวบ่น้อยคุณเนาะบ่ว่าจะเป็นการขนสินค้า
ครับผม
การเดินทางโดยสาร
ครับ
การอ่า ปฐมพยาบาลต่างๆเหล่านี้เนาะ
ครับ
รวดเร็วทันใจเพราะว่าถนนเป็นสวยงามสะดวกสบายกว้างใหญ่แบบนี้ป๋อ
มันมันมันคือคือบ่มีงัวบ่แจ๊บ
เฮ้ยบ่มีงัวบ่เบิ่งสังเกตหาก่อนได้
เอาบ้านเฮามีงัวเด้
อย่าพาเว้าเลยคันคันมีงัวขึ้นมาหน้าแตกเนี่ยเบิ่งก่อนหาก่อน
ใส่ใส่ใส่
ซูมหาก่อนบ่ได้
เบิ่งบ่มีงัวบ่
มีงัวบ่คันมีงัวเว้าบ่ได้เด้เฮาเบิ่งหาก่อนอันนั้นมันยังหั่น โอ้อันนั้นบ่แม่นอันแดงๆน่ะเพิ่นใส่ให้เป็นสัญลักษณ์
แดงแดงแดงน่ะอีหยังน่ะ
น่าจะให้ไฟสะท้อนไฟเนาะเพิ่นน่าสิมีการปรับปรุงอย่างทุกอย่างนะตรงนั้นใดบ่แม่นงัวได
โอ้บ่แม่นงัว
โอ้บ่ได้สิมีงัวได้มันมีมันมีรั่วได้นั่นน่ะ
โอ้
นั่นนะฮั่น
เพิ่นมีรั้ว
เพิ่นมีรั่วหักแน่นะรั่วโอ้
รั้วป้องกันงัวเข้า
ป้องกันทุกอย่างเลยนะหนูยังเข้าบ่ได้เลยนะ
ป้า
รั้วรอบขอบชิดโอ้โห
ป้า
บ้านเฮามีงัวนี่เนาะหมอน้อยคือเห็นอยู่
นี่แล้ว
โอ้
เสียเงิน ทีละห้าพันสิบพัน
บ่
ไปหอดเครื่องทางนี่เบรกให้งัวอีก
โอ้ยตายเลย
เบรกให้งัวไปเบรกให้อ่าแบะไป
แบ่พ่อบ่โอ้
บางทีก็เขาสิแวเขาเงื่อนเด้
บ่
เขาแวเขาเงื่อนแวเขาบ้านพอกบ้านพักโรงรอโรงแรม เขาก็ต้องจอดให้เขาอีก
ดอกจอดให้งัวอีกบ่
จอดแต่ว่านี่คือเขาคือบ่จอดเขาคือบ่แวเขาบ้านเขาคือแลนยาวเลย
บ่น้อยเห็นบ่บ่เห็นรถคันใดจอดเลยเนาะ
มันมันเขาคือบ่จอดล่ะ เขาคือบ่เลี้ยวเขาบ้านเขาเงื่อนเขาบ่แจ็บ
พี่ลึกพี่ลึก บ่เลี้ยวแล้วบ่น้อยนี่คือว่า เส้นนี้เนี่ยเป็นอ่า มอเตอร์เวย์เนาะมอเตอร์เวย์นี่เป็นเชื่อมมาจากบางปะอินลงไปบางนาถ้าจะออกอ่ะชลบุรีก็มีอีกเส้นหนึ่งเนาะไปพระรามสองก็มีอีก
ครับผม
แล้วลำซ้ำยังมีจาก จากไอ้ บางปะอินไปโคราชอีกนะ
ฮะ
ระยะทางโอ้โห หลายร้อยกิโลเมตรนะ
โคราชโอ้โห
โคราช
สามสี่สามสี่ร้อยกิโล
คุณละ
ทางด่วนไปฮอด
ไปฮอด
เดี๋ยว
บ่จะไปกับบ่โบมาแล้ว
เดี๋ยว เฮาก็เฮาเฮาปลูกเคลื่อนลังลังลังหนึ่งมันบ่
แมน
เสาเสาหนึ่งนี่ก็หลายบาทเลยเด้
โอ้ยหลายบาทใครอยู่บ้านนอกก็ยังหลายบาทเลยนะ
แต่ถนนนี่ เงินเงินสิบ่จำนวน
อ๋อ ไอ้หวานนะ ถ้าถ้าถ้าเอาเป็นเงินมาเลยนี่เนาะถ้าว่าบุเพียงตัวเลขคนเป็นเงินมาไอ้มาหัวกี่คันรถกว่าจะสร้างถนนแบบนี้แล้วเนาะ
โอ้โห
นู่กี่คันรถนะ อันนี้คือภาษีของประชาชนเลยไง
บ่รวยจริงเฮ็ดบ่ได้เด้นี่
โอ้บ่ได้ นอกจากรวยแล้วฉลาดอีกนะประเทศไทย
ครับผม
คนไทยนี่ฉลาดอีก
ครับ
ถ้าบ่ฉลาดบ่น้อยคิดดูรู้จะเห็นถนนขนาดนี้ได้บ่
ครับ
องค์ประกอบต่างๆในถนนที่เป็นเห็นนี่โอ้โหมองเป็นศิลปะก็สวยงามเนาะมองเป็นความเจริญความศรีวิไลพี่น้องเอ้ยป๊าดตัวหาบ่ได้เปรียบปานบ่ได้
เสาไฟกลางทางด่วนบ่มีสายไฟจักเส้น
บ่น้อยบ่น้อยบ่จับคนถาม
ครับผม
บ่น้อยมาเห็นแบบนี้บ่น้อยรู้สึกแบบใด
รู้สึกแบบโอ้ยประทับใจหลายพี่น้อง บ่เคยหูบ่เคยเห็นว่าสิมีสิ่งแบบนี้
เจ้าคิดอยากได้บ่เอาตามความคิดเลยสมมติว่าคิดจินตนาการอยากได้บ่แบบนี้
โอ้
มาเมื่อบ้านเมื่อเมืองเขาอยากได้บ่
มันมันบ่มีทางที่เป็นไปได้นะ
ถ้าเป็นไปได้เลยสันถ้าฝันนี่ เจ้าอยากได้อยู่บ่
เป็นไปได้ โคตรอยากได้เลยแหละ
เพิ่นให้ยืมสักเส้นหนึ่งนี่สิยืมอยู่บ่เอาน้อย
โอ้ยทาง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 บ้านบ่อร่อยเนาะทางไปเอื้อนไปซ่านบ้านบ่อร่อยนี่คันย่ำฝนนี่ก็เอารถไปบ่ได้ละ
ดอก
รถไปบ่ได้เลยมอเตอร์ไซค์
มันเป็นไง
ฝนตกมันอะไรเนี่ยมันเป็นคุ้มนี่แหละเป็นฝนตก
โอ้เป็นหลุมเป็นโคลน
แมน
โอ้ย่ำย่ำแรงผมไม่ฝุ่นบ่คันเป็นแบบนั้น
โอ้ยยามแรกมันก็ต้องฝุ่นทุมเลย
โอ้โอ้
ยามแรกยามแรกไปไปได้โย
โอ้
แต่ถ้าถ้ายามฝนนี่ลำบากบ่ไปบ่ได้
บ่ไอเห็นผู้หนึ่งเพิ่นถ่ายคลิปนะไอเห็นนะเพิ่นบอกว่ามีฝุ่นแล้วเพิ่นบอกอันนี้คือหิมะอ่าผู้สาวไทยบ่อยากมาเที่ยวประเทศลาวแต่บ่บ่มาเที่ยวเบิ่งหิมะประเทศลาวว่ะนะ
ครับ อ๋อ หิมะสีแดง
โอ้หิมะสีแดงว่าซั่นโอ้ย เออก็ดีนะ
ครับผม
เป็นการอ่าเออยังตลกกบเกลื่อนความเศร้า
ครับผม อ่าคล้ายๆแบบลำบากมาหลายแล้ว
แมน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 
ก็เลยสร้างความเฮฮา
สร้างความเฮฮาความตลกให้ตัวเอง
บอสนี่บอแจ๊บบอแจ๊บ
ใส่ใส่บ่น้อยใส่
โอ้ย บอดอยสะออนดิ นี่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  บ้านเฮาบ่มีแนวนี้บอแจ๊บ
โอ้บ่น้อยบ่น้อยเพิ่นเฮ็ดแบบโค้งๆเนาะบ่น้อยเนาะตรงนี้เนาะ
บอจังหวะ
โอ้
จังหวะสโลปขึ้นทางด่วน
สโลปขึ้นอ๋อนี่แม่นนี่บ่น้อยป๊า
โอ้โห ครับพี่น้อง
ศิลปะบ่น้อยเอ้ยป๊อดโต
บอถูก สร้างได้สร้างดีเมืองไทยประเทศไทย
โอ้สวยงามเฮ็ด บ่น้อยนี่เป็นการออกแบบนะเนี่ย
ครับผม
เพราะหยังอ่าเพราะว่าทางด่วนนี่ยกขามอเตอร์เวย์
ครับ
เพิ่นต้องเฮ็ด slope ไปแบบนี้เฮ็ดแบบโค้งออกไปแบบนี้สไลด์ไปแบบนี้เลยก็ slope ขึ้นไปด้านเห็นบ่
อ๋อ
แล้วเสร็จปุ๊บโอ้ เป็นการออกแบบนี่เลย อืม
แสดงว่า แสดงว่าทางทางด่วนที่เราเห็นอยู่ทางหน้าน่ะยกขามมอเตอร์เวย์เนาะ
ยกขามอเตอร์เวย์ไปเลย
เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลย slope มานี่เนาะ
slope มานี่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 อ๋อนี่
slope ปึ๊บ slope เพื่อจะขึ้นทางด่วนตัวยกขามมอเตอร์เวย์
มอขามอเตอร์เวย์นั่น
ไปเส้นไหนนะ
ไปฉลองรัฐเข้าไปผู้แรกเข้าไปอ่า
พระรามสองบอก
กลางกรุงเทพมหานครไปข้ามไปฝั่งพระรามสองผู้เลย
โอ้ พี่น้องเอ้
โอ บ่อน้อยป้า
้ยครับ
บ่คาดคิดว่าบ่อน้อยเฮาสิเฮาเป็นคนลาวสิได้มาเห็นแบบนี้บ่อน้อย
ครับผม
โอ้
ตอนนี้อยู่ใจกลางเลยพ่อ
ตรงนี้ก็คือว่า อาจจะว่ากลางกรุงเทพมหานครกับบริเวณกลางอาจจะขอบ
บ่แมน บ่แมน
เป็นยังไง
เราอยู่กลาง
กลางยัง
กลางสะพาน บ่แมนกลางกรุงเทพเด้
กลางกรุงเทพ
เราอยู่กลางสะพานนี่ต้นนี้นี่
แต่ตรงนี้ก็คือกรุงเทพนะพี่น้องกรุงเทพมหานคร
มานั่งมานั่งเบิ่งรถ อุ้ยมาเบิ่งความสวยงาม
ความศิวิไลซ์เบาหน่อยศิวิไลซ์ที่แบบโอ้เมืองใหญ่ที่แบบว่าเมื่อก่อนนะบอกแจ๊บตอนยังน้อยนะเคยเบิ่งโทรทัศน์เนาะ
ครับ ครับผม
เคยเห็นอ่ะโทรทัศน์ฝั่งไทยเลยเพิ่นเปิดหนังเปิดหยังเลยสิเห็น
ครับ
ถนนอ่ะเขาเอิ้นหยังซุปเปอร์ไฮเวย์บอกของสหรัฐเนาะนะ
ครับผม
แบบนี้เลยนะบอกจะว่าเห็นแบบนี้เลยนะ
ครับ
วันนี้มาเห็นในประเทศไทยคันบ่มีบ่มีประเทศไทย้เขาเบาน้อยบ่แจ๊บกับบ่ได้เห็นนะบอกตรงเลยเนาะ
โอ ครับผม
พอแรงงานในจุมเฮานี่นี่แหละ สิ่งที่ได้เห็นก็ดีใจดีอกดีใจพี่น้องโอ้โห
ถ่ายเมื่อฝากพี่ฝากน้องฝากผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮา
ว่ายไอ้บอกตรงเลยไอ้ว่าเลยนะว่า
เนาะ
อ่าสูมีปัญญาไปเห็นคือกูหรอกไอ้หมักขี้โม่หมักเราหยอกหมูเด้
ครับผม ครับ
แล้วก็เปิดคลิปให้เขาเบิ่งนั่นแหละ
ครับผม
นั่งเบิ่ง จ้องม่องแต่ละคน
โอ้เนาะทางด่วนนี่คือมาตรฐานของเพิ่นคือบ่ให้รถน้อยขึ้นเนาะ เพื่อบ่ให้เกิดอุบัติเหตุ
มอไซค์คือบ่ให้ขึ้นหมดสิทธิ์เนาะมอไซค์จักรยานคนเดินห้ามเพิ่นห้ามเลย
ครับผม เพราะว่าถ้ามีมอเตอร์ไซค์มีคนเดินมีจักรยานมีเด็กน้อยขึ้นเนาะมันก็จะมีอุบัติเหตุสูง
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าอ่าเพิ่นเพิ่นเรื่องความเร็วเพิ่นก็มีเนาะอันนั้น
เนาะ
คือเอาง่ายๆว่าเข้าว่าทางด่วนเนาะถ้าว่ามอเตอร์เวย์ก็คือการได้ใช้ความเร็วได้หั่นแหละนะ
ครับ คือว่าคำว่าทางด่วนต้องไว
ต้องไวต้องไว
โอ้สมกับเสียเงินขึ้นมาแล้วเนาะ
แมนเพราะว่าอ่าบางคนสังเกตว่า
โอ้ ครับผม
เพิ่นจะแต่กับเพิ่นจะห้ามเกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
ร้อย
โอ้ย
โอ้ร้อยยี่สิบผมก็ไวเด้บ่แจ๊บ
ร้อยกิโลเมตรนี่ก็จะบ่ไหวเลยนะ
ปกติบ่น้อยครับมอเตอร์ไซค์ครับรถนี่แล่นแค่หกสิบเอง
หกสิบแหละเต็มที่หกสิบเต็มที่แต่
หกสิบเจ็ดสิบ ร้อยยี่สิบเนี่ยโอ้โห
ร้อยยี่สิบแต่ว่าที่เพิ่นใช้ได้จริงๆเพราะว่าอ่าเพิ่นให้อนุญาตให้ความเร็วได้เพราะว่าหนึ่งบ่มีหยังมาเกะกะมีกีดขวางบ่มีการเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกถนนน่ะ
ครับผม
คือว่าวิ่งก็วิ่งตรงไปเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ใช้ความเร็วได้อีกอันหนึ่งเนาะเลนนี่นะเลนสัญจรนี่เพิ่นมีเลนไปเลนมันเด้
ครับผม ครับผม
เพราะฉะนั้นเฮาก็แล่นได้มันก็
แต่ตอนตอนตอนแรกตอนแรกบ่น้อยคิดว่ากฎหมายเมืองไทยนี่ให้ต่อคิวต่อแถวกันบ่อ่าเวลาขับรถ
โอกาสเกิดอุบัติเหตุก็น้อย คือ
จริงๆบ่แม่นเนาะจริงๆมันเป็นเลนไปเลนมัน
บ่แม่น เลนไผเลนมันเลนไผเลนมัน้
โอ บ่น้อยคิดว่ายังเมืองไทย ขับรถก็ต่อแค่ต่อแถวต่อคิวกัน
ระเบียบแห้งแท้บ่
เออเป็นแถวเป็นระเบียบแต่โอ้มันมันคือยุ่งยากแท้นะเจ้าของคิดนะนะ
คือว่าเลนขวาเนาะเพิ่นให้ใช้ความเร็วได้หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลนซ้ายสุดนี่ก็แปดสิบเนาะนะอย่างต่ำ
เพิ่นบ่ให้ คือคือบ้านเฮานี่สวนไปสวนมาได้หรอก
เออ บ้านเฮามันสองเลนในส่วนไปไปสกัด
ขาขาขามาขามาก็สวนมาขาไปก็สวนไปอยู่ในเลนเดียวกัน
แมน
แต่นี่เพิ่นแยกเลยเนาะ
บ่แล้วเพราะว่าบ้านเฮาเพิ่นบ่ได้บ่ได้ขีดเส้นแบ่งจราจรหรือว่าถ้าขีดก็เก่าอะไรก็บ่ขีดซ้ำเด้
ครับผม
ปล่อยไว้ในนั้นเลยเดาเอาบัดนี้
ครับ
อ่านะ
เดาเอาวัดเอา
แต่ วัดเอาวัดใจแล้วบัดนี้
พอปัญหาเกิดอุบัติเหตุกับหาวัดเอาบ่วัดหาบ่
ส่วนร้ายพอเกิดอุบัติเหตุยุ่งยากขนาดในบ้านเฮาได้
เมืองไทยนี่เมืองไทยนี่เขาเอิ้นเส้นจราจร
เส้นจราจรเส้นแบ่งจราจร
บ้านเฮาเขาเอิ้นเส้นวัดใจ
เส้นวัดใจ เดาเอาเดาเอา
ครับ
โอ้ โอเคบ่าวน้อยคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าเฮาภาพนอกจากมนุษย์ธรรมเลยก็เอาจริงนะบ่าวแจ๊บอยากแบ่งปันให้ครับพี่น้องคนเราเฮาที่ผมมีโอกาสได้มาเห็นความสวยงามความศิวิไลแบบนี้
ครับผม ครับ
รวมทั้งบ่าวน้อยกับบ่าวแจ๊บเองได้มาเบิ่งนำกัน
เชื่อเลยว่ามนุษย์ทำลุงทำเห็นเพิ่นก็รับบ่ได้แหละ เพราะอิหยังเพราะว่า คือบ่น้อยเว้าหั่นแหละเนาะเพิ่นนี่เกิดเกิดตอนที่ประเทศไทยบ่พัฒนาก็มีเลย อายุแปดสิบ
อ๋อ
เก้าสิบนี่เมืองไทยย้อนไปแปดสิบปีเก้าสิบปีขึ้นหลังเพิ่นก็บ่ได้เป็นแบบนี้ไง
อ๋อ
เพราะ ยุคนี้สมัยนี้ปีนี้เมืองไทยก้าวกระโดดฟึบ
มันเลยกลายเป็นว่า
เฮ็ดให้เขารับความจริงบ่ได้
โอ้
หั้นนะก็ก็เข้าใจเขาอยู่เนาะ
เนาะ เนาะ
เข้าใจเขาอยู่นะครับ
คืออาจจะมองเรื่องของอ่ะอีโก้ศักดิ์ศรีแบบนี้บ่
แม่นแม่นเป็นหยัง
อ๋อ
บ้านข่อยก็เกิดพร้อมบ้านเจ้าข่อยก็เกิดพร้อมเจ้าเป็นหยังบ้านข่อยมันคือบ่ได้คือเจ้าจังซี่นะ
อืม แล้วบัดนี้เป็นยังบ่าวแจ๊บกับบ่าวน้อยบ่าวโบจึงพากันหลับได้ล่ะ
อ่า สาเหตุที่เฮ็ดให้เฮารับได้แม่นบ่
แมน
เฮาก็ต้องยอมรับความเป็นจริง
โอ้เท่านั้นเอง
แม่นแค่ยอมรับความเป็นจริงแค่นั้นแหละเฮาก็รับได้เนาะ
ยอมรับความจริง อืม
คือ เมืองไทยบ่แม่นว่าบ่มีคนทุกข์เขาก็มีคนทุกข์
อืม
ทุกข์หน่อยทุกข์หลายเนาะ
อืม
มันมันก็มันก็ ปนปนกันไป
อืม
เนาะ คนลาวครับมีคนรวยบ่ก็มี
อืมแต่มันอาจจะหน่อย
เนาะ แม่นเขาก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้เนาะ
อืม โอ้
ในเมื่อเห็นเขาพัฒนาเห็นเขาเจริญเขาก็ต้องค้นคว้าหาโอกาส
ว้าวนี่แหละนี่แหละนี่ที่สำคัญเลย
แม่น ค้นคว้าหาโอกาสอย่างใดคือเขาเขาก็ต้องหาคือเขาเขามีรถขี่เขาก็ต้องหาเงินซื้อรถ
อืม โอ้แม่งข้าวหมอหน่อย
แม่น บ่แม่นว่าอยากได้คือเขาแต่มานั่งอิจฉา
ว้าว
อยากได้คือเขาแต่มานั่งด่าเขาจริงๆนะมันบ่ได้
บ่ได้ <laughs> บ่ได้โอ้เบาน้อยเว้าถือเบาน้อยเว้าถือพี่น้อง
นะครับผมเนาะ ก็อยากฝากให้ <laughs> คุณลุงทำเดเห็นคลิปนี้นะเนาะ
และกับยอมรับความจริงประมาณนี้เนาะ
ครับผม
โอ้จริงๆเบาน้อยเองบ่ได้ว่าอยากจะ ไปอ่าเคยยังไปเบียดเบียนไปแสกไปว่าไปด่าเนาะ
บอบอบอ บ่ได้อยากไปเบียดเบียน
อ่า
เนาะเข้าใจอยู่ว่าเจ้าเกิดพร้อมเขาแต่เป็นยังเจ้าคือบ่ได้คือเขาเพราะว่าเจ้าอิจืฉาเขาไง
อ ม โอ้
เจ้าบ่ลงมือเฮ็ดไง
โอ้
เนาะ
ครับครับ
ถ้าหากว่าเจ้าเศร้าอิจฉาเขายอมรับความจริงเบิ่งบ้านเขาเป็นตัวอย่าง
เท่านั้นเอง
แล้วก็ลงมือเฮ็ด
อื
เจ้าก็สิได้แบบเขา
ม ว้าว
บ่ได้หน่อยก็ได้หน่อย เจ้าบ่ได้ถนนแปดเลนเจ้าก็อาจสิได้สองเลนสามเลนสี่เลนขึ้นไป
เนาะ
นี่แหละคือสิ่งที่เขายอมรับความจริงแล้วครับเบิ่งประเทศที่เขาพัฒนาเป็นตัวอย่าง
ว้าวโอเคบ่าวน้อยที่ว่าคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบอกขอบใจขอบคุณขอบคุณเนาะที่ว่ามา
นะครับพี่น้องเนาะ ครับผม
โอ้มาล้มกันแล้วก็มาเบิ่งมาชมแล้วเอาคลิปวิดีโอนี้ไปฝากทุกคนนะบ่าวน้อย
ครับผม
สำหรับวันนี้เฮาสองคนบ่าวน้อย
ขอตัวลาไปก่อนครับสบายด
สวัสดีครับสีบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อว้าว
สวัสดีครับ
ว้าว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 